ไม่ใช่ศาสนาพุทธอย่างเดียวเนาะทุกๆศาสนาเวลากำเนิดขึ้นมาแล้วอ่ะ กาลเวลามันเปลี่ยนใช่ไหมมันก็มี แตกออกไปเป็นลัทธิสารพัดลัทธิเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอิสลามก็ตามไม่ว่าจะเป็นคริสต์ก็ตาม <coughs> ในพุทธเองเนี่ยเราจะรู้จักสองหลักๆก็คือทางหินยานเนาะเถรวาทเนี่ย
ครับ
กับมหายาน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่ามี ชุดความเชื่อที่เป็นลัทธิหรือเขาแยกออกไปเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากแบบเป็นร้อยอ่ะ
อืม
เป็นร้อยๆดีไม่ดีถึงพันด้วยมั้ง
อืม ไม่ใช่แค่สองอย่างอืม
แต่ว่ากาลเวลามันเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเรื่อยอันนี้เนี่ยเราอย่างนี้ละกันในปัจจุบันเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่ก็แบ่งเป็นชุดความเชื่อ3ชุดใหญ่ๆนะแต่ต้องมีย่อยๆเพียบเลยเป็นร้อยเลยแต่ใหญ่ๆเนี่ยก็มีโซนหนึ่งเขาเรียกว่าโซนทางทิเบตเนาะ
ครับ
อือหือ
โซนทางทิเบตก็มีลามะมีนู่นนี่ก็ว่าไป
อือหือ
มีโซนจีนเนาะหรือว่าเป็นโซนจีนแล้วก็โซนแบบบ้านเรา
อือหือ
ของเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเถรวาท
อ่า เถรวาท
เนาะเป็นเถรวาทซึ่งเริ่มต้นมาจากการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็ยังโอเคอยู่ยังคือพยายามจะคงของเดิมให้ได้มากที่สุด <coughs> ประมาณนี้
อืม อืม
พอผ่านมาอีกสักครั้งเป็นครั้งที่สองคราวนี้เริ่มแตกละเริ่มมีความคิดเห็นแตกต่างกัน
อืม
เนื่องจากว่าคนบางกลุ่มรู้สึกว่าเอ้าเราก็เป็นพระเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยแล้วแบบเถรวาทมันคือวาทะของพระเถระ มันคือแบบอ่ะเชื่อพระผู้อาวุโสที่เขาศึกษาร่ำเรียนมาบางคนก็รู้สึกว่าไม่ฉันไม่เอา ฉันไม่เชื่อคุณ
อืม
ประมาณนี้นะก็มีคอนฟ lict กันอะไรเงี้ยเขาก็เลยแยกตัวออกมา เบอร์นั้นเลยก็เลยมีการแยกออกมาเป็นสารพัดนิกายนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
อืม
เบอร์นั้นเลย <coughs> ทุกวันนี้ก็เหลือ เยอะมากเลยนะ
อืม
อันแรกเนี่ย ถ้าทางจีนทุกวันนี้ที่เราเรียกกันว่ามหายานเนาะ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่ตะกี้คุณโอ๊ตถามก็คือว่าการดำรงอยู่ของพุทธศาสนาสิ่งที่สำคัญน่ะก็คือพระวินัย
อืม
อืม
พระวินัยคือกฎเนาะกฎระเบียบอย่างนี้ละกันเอาให้เข้าใจง่ายก็เป็นกฎระเบียบที่บอกว่าพระสงฆ์อ่ะในกลุ่มสังฆะอะไรควรทำไม่ควรทำ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเนาะอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยเถรวาทบ้านเราเนี่ยก็บอกว่าพระมีศีล227ข้อ
ครับ
อืม
มีข้อปฏิบัติว่าถ้าทำผิดอย่างนี้ปาราชิกทำแบบนี้ปาจิตตีอะไรอย่างเงี้ยทำแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างเช่นพระเสพเมถุนไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บนี่คือปาราชิกโดยธรรมชาติก็คือสิ้นสุดความเป็นพระอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็จะเป็นกฎเนาะคือบ้านเราก็จะมี227แต่ว่าอย่างจีนอย่างเงี้ย
อืม
จีนเนี่ยเขาเรียกว่าจริงเป็นเขาเรียกว่าสายธรรมคุป
ทำมา
คุปป่า
ธรรมคุป
มาคุก
คุกเลยเหรอ
อ๋อ
สายธรรมคุปสายธรรมคุปเนี่ยข้อแตกต่างของมันนี่ต้องบอกว่าแบบกว้างๆก่อนนะเพราะว่ามันลงรายละเอียดคือแบบแต่ละสายนี่เยอะมากสายธรรมคุปเนี่ยเป็นสายที่บอกว่าเขาไม่ได้เชื่อว่าการไหว้เนี่ยสมมุติการทำบุญกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยจะประมาณเดียวกัน
อืม
เขาเชื่อว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้า หรือทำบุญกับพระเจดีย์
อืม
อืม
ได้อานิสงส์สูงกว่าทำกับพระสงฆ์ คือประมาณว่าเขาไม่ได้เชื่อพระสงฆ์ขนาดนั้น
อ๋อโอเค อ๋
ครับ
อืม
มันก็เลยไปที่มากลายมาจนถึงทุกวันนี้เป็นพันๆปีเนี่ยก็เลยมีการสวดสรรเสริญ
อ สุดสรรเสริญ
สรรเสริญแบบ
เป็นเพลง
เป็นเพลงเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าเขาจะสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักเลย
อืม
แล้วพระพุทธเจ้าเขาก็เริ่มมีหลายพระองค์ ใช่ไหมมี
อ่า
อ่าโอเค
พระพุทธเจ้านู่นนี่นั่นมีพระไภสัชคุรุไพฑูรย์
อ่าฮะ
พระไวโร
มี
ครับ
จนะพุทธะ
พระอมิตภะพุทธเจ้าพระไวโรจนะอะไรก็ว่าไป
อ่า สับสนมาก
เพราะเขารู้สึกว่าการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งสูงสุด
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ศาสนสถานก็ให้ความสำคัญมากๆรวมไป
อืม
อืม
ถึง ข้อวัดปฏิบัติทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็จะมองว่าเขาจะมุ่งตรงสู่การเป็นพุทธภูมิ
อืม
อ่า
ก็คืออยากให้คนเป็นพระโพธิสัตว์เยอะๆแล้วก็อยากให้เป็น พุทธเจ้าในอนาคต
โอเค
ประมาณนี้นะ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าสายธรรมคุป
ธรรมคุป
อีกสายหนึ่งเนี่ยที่ทางทิเบตเนี่ย
ทิเบต
ทิเบตเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าสาย มูล สารวาติวาส ชื่อยาก
มูล
โอ้ชื่อยากมากเลย
สารวาติวาท
ช่างมันเถอะเอาไว้ว่าสายเนี้ยจะเป็นสายที่เขามีชื่อ nickname เล่นๆว่าเถรวาทแบบสันสกฤต
อ๋อ
อ๋อ
คือจริงๆข้อวัดปฏิบัติแทบไม่ต่างจากเราเลยคือ
อ่า
อืม
แบบ เหมือนเยอะมากๆอย่างนี้ละกันแต่ว่าบ้านเราจะเป็นภาษาบาลีเป็นหลักเนาะ
อ่า
ครับ
แต่เขายากกว่าคือเขาใช้ภาษาสันสกฤตแล้วก็มูลศาสติวาติวาสเนี่ยเขามีศีลตั้ง263ข้อ264ข้อ
สันสกฤต โอ้
อืม
ประมาณเนี้ย
โอ้
อืม
เยอะกว่า
เขาถือศีลเยอะแต่ว่าอย่างมหายานบางกลุ่มอย่างทุกวันนี้ที่เป็นนิกายทางโพธิสัตว์ทั้งหลายแหล่ในจีนเนี่ยเขาถือศีลแบบ300กว่าข้อนะเพราะเขาถือศีลโพธิสัตว์เลย
อื ม
อืม
ก็จะแล้วแต่แล้วว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ที่พูดฟังไม่ต้องจำชื่อนะแต่หมายถึงว่า
ครับ
อืม
เราก็จะเห็นว่าพอมันแตกไปเยอะๆใช่ไหมองค์ความเชื่อเนี่ยมันเริ่มแตกต่างละ
อืม
แต่สิ่งที่มันคงไว้เนี่ยสำคัญมาก
ครับ
สิ่งที่มันคงไว้ทำให้พุทธศาสนายังดำรงอยู่ได้คือพระวินัย
อืม
โดยเนื้อแท้แล้วว่าพระวินัยของทุกนิกายทุกลัทธิทุกศาสนาที่เป็นพุทธอย่างเงี้ย
อืม ครับ
จะเหมือนกันเกือบทุกอย่าง
อื
โอเค
ข้อหลักๆเนี่ยจะเหมือนกันมาก
ม
โอเค
ๆเป็นสิ่งที่ถึงพอลาคนถามพระพุทธเจ้าว่าเฮ้ยอะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่จะทำให้มันดำรงอยู่ต่อไปได้
อ่าพระวินัย
พระวินัย
พระวินัย
พระวินัยเป็นเรื่องสำคัญมากๆมันก็ยังดำรงอยู่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
งงปะ
ไม่งง
คิดถึงคำพูดของท่านพุทธทาสขึ้นมาอันหนึ่ง คือท่านพุทธทาสน่ะกล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วน่ะมันไม่ได้มีหรอกเถรวาทมันไม่ได้มีหรอกมหายานมันไม่ได้มีหรอกพุทธในตะวันออกมันไม่ได้มีหรอกพุทธในตะวันตก
อืม อืม
โดยเนื้อแท้เนื้อธรรมของพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้วอ่ะโดยแก่นแท้แล้วมันก็คือธรรมหนึ่งอันเดียวกันนั่นแหละ
อื
อืม
ม
อืม
เนื้ออันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่คือไม่ว่าจะเปลือกนอกหรือแก่นหรือว่าสิ่งต่างๆตักบาตรไม่ตักบาตรสวดมนต์ภาษาอะไรอะไรใดๆก็ตามทำ
อ่า ก็คือ
แต่ว่าธรรมที่มันเป็นตัวข้างในอ่ะคือ
อือหือ
การที่ไปจนถึงการละวางอัตตา
มันคือพุทธศาสนา
ว่างจาก ถ้าเป็นภาษาท่านพุทธะคือว่างจากอัตตาตัวตนถ้าเป็นภาษาท่านติชนะอาจจะว่า
อือหือ
เป็นปัจจุบันขณะ <laughs> ถูกไหมว่าเป็น I'm truly home เพราะว่าอยู่กับปัจจุบันจนมันไม่ได้มีสภาวะของการเป็นตัวเป็นตนอีกแล้วมันคือการเป็นหนึ่งฉันใช้คำว่าเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง
อ่าใช่ใช่
ฉันใช้คำนี้ขอโทษค่ะ
ใช่ใช่ be one with everything
ใช่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง
ค่ะ
สารที่จริง
หัวใจอันนี้มันคือแบบอันเดียวกันคือแก่นแท้ของพุทธศาสนา
ใช่ใช่ใช่
จริงๆค่ะ